วันนี้ Vlog พี พี หนึ่งสองห้าของเราจะมาพูดถึงแนวคิดอันหนึ่งซึ่งเฟิร์สก็ได้เพิ่งเรียนรู้มาจาก Facebook ของเพื่อนที่แชร์ข้อมูลมาอีกทีนึง ซึ่ง แนวคิดนั้นเรียกว่า Delayed Gratification ความหมายตรงตัวก็คือ delay คือผัดผ่อน gratification ก็คือความสุขความพอใจ เราผัดผ่อน ความสุขของเรา ถามว่าผัดผ่อนไปทำไม ลองมานั่งนึกถึงปัจจุบันดีกว่าอย่าง สมัยนี้เราจะมีสิ่งที่เรียกว่า instant gratification นั่นก็คือเราอยากได้อะไรเราก็ทำตามนั้นแล้วก็เราก็ตอบสนองความต้องการของเราตอนนั้นเลย เช่นหิวข้าวก็สั่งอาหารไม่ก็เดินไปตู้เย็นหยิบไอติมกิน หรือไม่ก็อยากได้ของ Amazon ก็คลิกอีกสองวันสามวันมันก็มาถึงบ้าน จบเราอยากได้แล้วก็ตอบสนองความต้องการของเราในทันทีด้วย แต่ว่าในแนวคิดของ Delayed Gratification เนี่ยนั่นก็คือ ถ้าเกิดเราสามารถผัดผ่อน สิ่งที่เราอยากได้หรือเราต้องการในปัจจุบันเนี่ยไปในอนาคตเราสามารถ ทำให้ความสุขหรือว่าความพึงพอใจรางวัลพวกนั้นจะทวีคูณขึ้นไปด้วย ลองนึกภาพสมมติว่าเราอาบน้ำเย็นเจี๊ยบสักวันสองวันแล้วก็วันที่สามเรามานั่งอาบน้ำอุ่น เราก็จะรู้สึกว่าโอ้โห อุ่นสดชื่น เราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ ก็คือแทนที่จะอาบน้ำอุ่นธรรมดาทุกวันทุกวันทุกวันจนชินแล้วก็ลองเปลี่ยนไปอาบน้ำเย็นดูแล้วก็กลับมาอาบน้ำอุ่นแล้วรู้สึกว่าน้ำอุ่นที่เราอาบในวันที่สามเนี่ยมันรู้สึกดีมากๆ ก็ประมาณว่าไปเราดอไม่ได้อาบน้ำมาสามสี่ห้าวันแล้วก็กลับมาอาบน้ำที่บ้านอารมณ์นั้นเหมือนกัน หรือถ้าเกิดเราเป็นนักปั่นจักรยานเราใช้เวลาปั่นขึ้นเขาก็พอเห็นภาพว่าถ้าเกิดปั่นจักรยานขึ้นเขาเนี่ยมันเหนื่อยมากเพราะว่าต้องต้านแรงโน้มถ่วงกว่าจะขึ้นไปขึ้นไปแต่ว่าพอเราถึงจุดบนสุดแล้วเราปั่นจักรยานลงมาจะสนุกมาก อันนี้ก็มองในการก็คือเราผัดผ่อนความสุขจากการปั่นจักรยานในตอนแรกด้วยการ ทรทรหดปั่นขึ้นไปให้ถึงสุดยอดแล้วค่อยปั่นลงมาเพื่อรับความสุขในการพุ่งลงไปในเนินเขาอย่างเต็มที่ ทีนี้คำถามคือเราจะมานั่งสนใจในเรื่องของ Delayed Gratification อะไรขนาดนี้ อย่างแรกก็คือความสุขในอนาคตมันมากกว่าความสุขที่เราควรจะได้รับในตอนนี้ ถ้าเกิดเราสามารถทนกับความต้องการของเราได้แล้วก็ผัดผ่อนไป ซึ่งคำว่าผัดผ่อนในที่นี้ก็ต้องผัดผ่อนในเรื่องของความสุขนะครับ ถ้าเกิดเราผัดผ่อนในเรื่องของที่เราไม่ต้องการทำมันจะเรียกว่า procrastination แทน ซึ่งการโอนความสุขไปให้ตัวเราในอนาคตเนี่ยจะทำให้อย่างแรกคือตัวเราในปัจจุบันเนี่ยรู้สึกได้ว่าเรากำลังพยายามทำอะไรสักอย่างเพื่อมีเป้าหมายไว้ว่าในอนาคตเราจะไปรับความสุขนั้นที่เราควรจะได้มา เพราะฉะนั้นในระหว่างที่รอแล้วก็จะอาจจะรู้สึกว่ามีความสุขด้วยเหมือนกันเพราะว่าเรากำลังจะถึงแล้วเรากำลังจะถึงแล้ว อย่างคนที่ออกกำลังกายทุกวันก็จะเหนื่อยทุกวันใช่ไหมครับแต่ว่า เราก็จะเห็นภาพในอนาคตตรงที่เราตัวผอม เรามีกล้ามเราแข็งแรง เราออกกำลังกายเราสดชื่นตื่นเช้าสดใสในเรื่องนี้ก็จะฝึกความอดทนของเราได้เช่นกันทำให้เราไม่หลงไปในโลกปัจจุบันที่มี instant gratification มากมาย ซึ่งก็แน่นอนว่ามันส่งผลเสียต่อในเรื่องของความอดทนในการตัดสินใจ ที่เราอาจจะวู่วามมากเกินไป ก็ลองเอาเรื่องแนวคิดนี้ไปเก็บไปคิดกันดู แล้วก็จะฝากลิงก์ที่ไปอ่านลิงก์แรกเนี่ยในเรื่องของ Delayed Gratification เนี่ยเอาไว้ด้านล่าง ก็ลิงก์จะยาวมากเพราะว่าพูดถึงเรื่องทุกเรื่องเลย ก็จะมีเรื่องการทดลอง Marshmallow ด้วย ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันก็คือเรา ทำการทดลองโดยการให้เด็กมานั่งในห้องแล้วเราก็บอกเด็กว่าถ้าเกิดอยากกิน Marshmallow เนี่ยเอาไปเลยตอนนี้หนึ่งอัน แต่ถ้าเกิดรอได้สิบห้านาทีเราจะให้สองอัน ซึ่งผลการทดลองนี้ก็น่าสนใจตรงที่ว่ามีการเอาเด็กไปเปรียบเทียบตอนโตพบว่าเด็กที่ทนรอได้รออีกสิบห้านาทีก็จะเอา Marshmallow ที่จำนวนเยอะกว่าเนี่ยเด็กคนนั้นจะมีคะแนน เอส ที มากกว่า มีในเรื่องของการเข้าสังคมดีกว่า ในเรื่องของอะไรหลายๆอย่างดีกว่า ก็ลองไปอ่านกันดูได้ ก็จบกันแค่นี้เจอกันใหม่กับ vlog ในวันพฤหัสวันเสาร์กับเกียนวันอาทิตย์กับเม่นครับ